สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง ตรงกันกับวันหยุดพอดี เฮ็ดตามสัญญาที่สัญญาไว้กับพี่กับน้อง ว่ามีโอกาสมีเวลาสิพามาย่างเลาะย่างเที่ยวเบิ่งอีกรอบครับ บรรยากาศค่อนข้างจะแจ่มใสครับมื้อนี้ท้องฟ้าเปิด ได้โอกาสเหมาะครับ แต่ว่าความเย็น ความหนาวเย็นของพื้นที่ยังคงความเย็นอยู่ครับ ค่อนข้างจะหนาว มื้อนี้อุณหภูมิติดลบ 2 องศาครับ แต่ว่าแสงแดดเริ่มออก เดี๋ยวก็อุณหภูมิอุ่นขึ้นครับ ยังเป็นซ่าน้ำแข็งเต็มหญ้าอยู่ครับพี่น้อง ซ่าของความหนาว ซึ่งเป็นฤดูหนาวของประเทศแคนาดา เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างเลาะย่างเที่ยวนำกันครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ผมมาเลาะครั้งก่อนนี่ ช่วง รู้สึกว่าจะเดือนกว่าๆแล้วครับ ที่ผมมาเลาะ ตอนนั้นเป็นช่วงหิมะลงคลุมเต็มเมืองครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ผมย่างเลาะไปสุดจนฮอดทะเล เป็นระยะประมาณ 2 กิโลครับ ย่างลงไปฮอดทะเล แต่มื้อนี้เป็นท้องฟ้าแจ่มใส เฮาลองมาย่างเลาะย่างเที่ยวกันอีกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้บรรยากาศแปลกๆ ค่อนข้างจะแปลกกว่าเที่ยวก่อนนี่ครับ เที่ยวก่อนนี่มืดสลัวคักโพด ค่อนข้างจะมองบ่เห็นบรรยากาศรอบด้านทางข้างเนาะพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าเปิดพี่น้อง ซึ่งก็เป็นโอกาสเหมาะ ได้เวลา อีกอย่างหนึ่งลมก็บ่ทันมีพี่น้องตอนเช้า เพราะว่าตอนที่ผมออกมานี่เพิ่ง 8 โมงกว่าครับ 8 โมงเช้า เดี๋ยวเรามาย่างเลาะย่างเที่ยวเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศเย็นสบายพี่น้อง ถ้าเกิดบ่มีลม เป็นตาย่างเลาะย่างเล่น ย่างเที่ยวเก็บภาพบรรยากาศ พาพี่พาน้องเลาะ ต่างออกกำลังกายเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง มื้อนี้แสงแดด ผมคิดว่าคือสิแดดเบิดมื้ออยู่ครับ เพราะว่าท้องฟ้าเปิด เปิดไปทั่วเลยครับ สีฟ้าใสแจ๋วเลย ขอบคุณพระเจ้าครับที่เปิดโอกาส แต่ละครั้งผมที่มาถ่ายทำวิดีโอ ตรงกันกับมื้อวันหยุด ก็ภาวนาไว้ว่าอยากให้ท้องฟ้าเปิด พอได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง พอได้ย่างเลาะย่างเที่ยวเนาะพี่น้อง ต่างออกกำลังกาย โอ้ สะออนพี่น้องเอ้ย ขาวมันล้านอยู่ <laughs> หนาว หนาวเย็นคักพี่น้อง ยังดีบ่มีลม ถ้าเกิดลมบ่มีก็พอย่างเล่นย่างเลาะพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบาย ย่างได้เบิดมื้อครับแบบนี้ ย่างบ่เบื่อ ไป ย่างเลาะเข้าไปทางในนำกันครับ ซึ่งครั้งก่อนนี่ผมก็มาย่าง มันเป็นบรรยากาศที่แตกต่างกันเนาะพี่น้อง มาย่างเที่ยวก่อนนี่เป็นบรรยากาศหมอกลงคลุมเต็มพี่น้อง มันก็บ่เห็นบรรยากาศรอบข้างแบบนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งด้านข้างก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เพิ่นครับ บริษัทอยู่ในใจกลางเมือง ตอนเพิ่นมาตั้งผลิตใหม่ๆ ก็อาจสิบ่แม่นใจกลางเมืองครับ เป็นบริษัทเฮ็ดน้ำซอส บริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทไฮน์ ที่เฮ็ดน้ำซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ที่เฮากินกับแฮมเบอร์เกอร์ กินกับพวกอาหารต่างๆ นะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่อยู่ในนี้ครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้เปลี่ยนกิจการ เปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนผู้บริหารมาเรื่อยๆ ทุกมื้อนี่รู้สึกว่าจะเป็นไฮโบลีกองโกหรือจั่งใดเนี่ย ผมก็บ่แน่ใจข้อมูลปานใด เดี๋ยวมื้อใดทราบข้อมูลจั่งสิบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา โอ้ ขนาดรถเพิ่นเนาะ เทรลเลอร์เรียงเต็มเลยพี่น้อง บริษัทใหญ่ ใหญ่อีหลีเด้อครับตัวนี้ เพิ่นมีสาขาอยู่หลายประเทศคือกัน ซึ่งธุรกิจเขาเจ้ามันรุ่งเรืองเนาะพี่น้อง แนวเฮ็ดของอยู่ของกินให้คนกินจั่งใดก็บ่เบิดเป็นคือว่า <laughs> พี่น้อง เฮ็ดไปจั่งใดก็บ่ต่อบ่ทนนำคนกินคือเพิ่นว่าหั่น ไป ย่างเลาะเข้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เย็นสบายดีขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ที่เปิดโอกาส ได้ตรงตามที่ภาวนาไว้เนาะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่รัฐบาลมันเฮ็ดไว้ให้ครับ เป็นถนนอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่ารถแล่นบ่ได้ครับ ได้ก็เฉพาะพวกรถจักรยาน พวกรถน้อยนะครับ ได้อยู่ เพราะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนย่างออกกำลังกาย ก็เกิดความสะดวกสบายกว่ากันเนาะครับ ดีกว่าไปย่างถนนใหญ่ ถนนใหญ่ค่อนข้างอันตรายนำพวกรถพวกนั้น เส้นนี้เป็นเส้นเปลี่ยวครับ อยู่ใจกลางเมือง สามารถย่างทะลุหัวเมืองท้ายเมืองได้ครับ เบิ่งรัฐบาลเพิ่นมาเฮ็ดไว้ให้พี่น้อง ผมเคยแนะนำเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วเลย <laughs> มั่นคงถาวรขนาดที่เขาเจ้าเฮ็ด เป็นหม่องออกกำลังกาย เล็กๆน้อยๆที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ สามารถมาเอ็กเซอร์ไซส์ มาออกกำลังกายยามมื้อเช้า ยามแลงยามนั้นเนาะ เฮาออกกำลังกาย เพิ่นค่อนข้างเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจะลงโตนะพี่น้อง แล้วก็มั่นคงถาวรอีก เหล็กแน่นหนาถาวรขนาดเหล็กเขาเจ้า เบิ่งซ่าน้ำแข็งยังเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวแดดออกจักหน่อยเพิ่นก็ละลายไปแล้วครับ แดดกำลังเริ่มออก เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มละลาย เริ่มเห็นสีเขียวออกมา แต่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่พี่น้อง อากาศนิ่งอีกต่างหาก ช่วงนี้หิมะบ่ค่อยตกครับ หิมะตกช้าปีนี้ แปลกๆ ครับ ต้นเดือนก่อนนี่มาสองครั้ง มีสองมื้อตกมา แต่ว่าก็บ่ถึงว่าขั้นรุนแรงพี่น้อง ตกบ่ถึงว่ากับหนัก แต่ว่าความเย็นลดลงแบบกะทันหันนะ เฮ็ดให้ทะเลกลายเป็นน้ำแข็ง ทุกมื้อนี่สงสัยยังบ่ทันได้ละลายมั้งครับ เพราะผมก็บ่ได้ออกไปโดนละ ที่ผมเคยถ่ายทำลงคลิป ทะเลทั้งทะเลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้บ่รู้ละลายหรือยัง เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเฮาจั่งย่างเลาะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาพี่น้องย่างเล่นออกไปฮอดทะเลพุ้นนะครับ ถ้าเกิดเวลาว่างยังมีพอก็สิได้พาแวะขึ้นไปเล่นนำกระฮอกน้อยนำ ค่อยย่างค่อยเลาะไปเนาะพี่น้องเนาะ ต่างเก็บภาพบรรยากาศที่แปลกหูแปลกตาจากบ้านเฮา มาแบ่งปันมาให้กันเบิ่งครับ บรรยากาศเมืองนอกก็พอประมาณนี้แหละพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นสะอาดหูสะอาดตา หาขยะแทบสิบ่มีแหละพี่น้อง เขาเจ้ารักษาความสะอาดได้ค่อนข้างจะสุดยอด หลังจากกำแพงเฮือนนี่ไปก็เป็นเฮือนของประชาชนพี่น้อง รัฐบาลเพิ่นก็มากั้นไว้ให้ต่างหาก ตัวนี้อาจจะเป็นของประชาชนมั้งกั้น อาจจะเป็นฮั้วเฮือนเขาเจ้า หรือจั่งใดผมก็บ่แน่ใจข้อมูล ซึ่งครั้งก่อนนี่ผมมาย่างเลาะ พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเห็นป่าอยู่ในกลางเมืองน่ะพี่น้อง เป็นป่าอยู่ข้างโรงเรียน เนื้อที่ประมาณฮอดบ่ 10 ไร่บ่ หรืออาจจะบ่ฮอด เพราะว่าผมก็คาดเดาบ่ถูก เดี๋ยวผมสิพาไปแวะเบิ่ง อยู่ในหั้นก็มีกระฮอกน้อยคือกันพี่น้อง แต่ว่ากระฮอกอยู่ในสวนนี่ มันอยู่ใกล้คนเนาะพี่น้อง ใกล้บ้านคนใกล้น่ะมันก็บ่ค่อยคุ้น มันค่อนข้างจะขี้ย้าน เฮาเข้าไปใกล้บ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาจั่งเข้าไปแวะเบิ่งครับ ท้องฟ้าเปิดแนวนี้อาจสิได้ภาพสวยงามให้เบิ่งอยู่ เป็นป่าอยู่ข้างโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนเด็กน้อย ก็แม่นบ้านเฮาก็โรงเรียน ป.1 ฮอด ป.6 ครับ เอ้ย โรงเรียนอนุบาลฮอด ป.6 ครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็ย้ายไปเข้ามัธยมอีกท้ายเมืองทางหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจั่งไปย่างเลาะเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมาตอนนี้ก็เริ่มเหลียวเห็นป่าแล้วครับ เบิ่งคือบ่คือใหญ่เด้พี่น้อง เป็นป่าอยู่ข้างหน้านี่ เบิ่งเป็นป่าคือบ่ได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าเข้าไปข้างในใหญ่พี่ ใหญ่เป็นโสงอีกพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งเข้าไปเลาะเบิ่งกันเนาะ ตอนนี้ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างเลาะย่างเก็บเกี่ยวบรรยากาศ เดี๋ยวจึงสิพาแวะเข้าไปเบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งซ่าน้ำแข็ง <laughs> ขาวโบโลเลยพี่น้องเอ้ย ความเย็น อุบาทว์อุบาย เดี๋ยวเข้าไปโรงเรียนแฮ่งเป็นขาวๆ อยู่ ซึ่งโรงเรียนนี่ลูกชายผมก็เคยมาเรียนอยู่ครับ ตอนเพิ่นอยู่โรงเรียนเด็กน้อย ตอนยังบ่ทันได้เข้ามัธยม แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อีกท้ายเมืองทางหนึ่งครับ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ว่าเข้าโรงเรียน ม.เนาะ